ครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการตรวจเช็คตัวแมกนีตรอนนะครับของเครื่องไมโครเวฟนะครับยี่ห้อซัมซุงนะครับ เดี๋ยวเราถอดออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ถอดสายออกครับ ก่อนถอดก็ mark ดีๆนะครับ ครับตอนนี้เราก็ถอดแมกนีตรอนออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแมกนีตรอน ของไมโครเวฟซัมซุงนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คกันนะครับว่ามันมีอะไรช็อต นะครับ หรือไม่นะครับ เราก็จะใช้มิเตอร์ ตัวเป็นมิเตอร์เข็มนะครับเป็นตัวตรวจเช็คนะครับ ตัวที่ตั้งวัดไว้ที่ สิบคูณสิบนะครับ อันนี้เรา zero ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิด ตัว ฝาของแมกนีตรอนดูนะครับ ครับหลังที่เราเปิดออกมามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ขาของ ตัว terminal นะครับจะต่อเข้ากับขดลวด ของตัวแมกนีตรอนนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเช็คกันว่า เราต้องใช้มิเตอร์ดิจิตอลเช็คก่อนนะครับว่ามันอยู่ประมาณกี่โอห์มเราจะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ นะครับ ขดลวดตรงนี้ ถ้าเราเช็คตรงนี้มันจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม โอห์มนะครับประมาณ นะครับอันนี้ก็เขาก็ปกตินะครับขดลวดไม่ขาดนะครับอันนี้เราเช็คแค่ขดลวดไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คอีกอย่างหนึ่งว่า ขดลวดของแมกนีตรอนเนี้ยช็อตหรือไม่ช็อตเราก็ใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ตั้งที่ย่านคูณสิบนะครับ จะสังเกตนะครับว่า เดี๋ยวเราทำ zero ก่อนนะครับนี่ครับ อันนี้เป็น zero มิเตอร์นะครับ zero มิเตอร์ทำนี้นะครับ อ่าเราเดี๋ยวเราจะสังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ ตอนที่เราวัดเข็มมิเตอร์เขาจะต้องไม่กระดิกเลยนะครับ นะเราจะวัดเทียบกับโครงนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดทีละขั้วนะครับ ผมจิ้มกับ ตัวโครงไว้นะครับ จิ้มกับตัวโครงไว้เส้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองจิ้มกับโครงว่าขึ้นไหม อันนี้มิเตอร์ยังขยับนะครับขึ้นกับโครงท่านเดี๋ยวเราเช็คขั้วนะครับว่าขึ้นไหมนะครับ อ่าอันนี้ขั้ววัดขึ้นนะครับ แสดงว่า อ่า ขดของแมกนีตรอนเขาช็อตนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่ามันช็อตที่ตัว ขดลวดขดไหนนะครับหรือว่าช็อตที่ตัว terminal นะครับ เดี๋ยวเราต้องตัด ตรง ขั้วออกก่อนนะครับ นะครับตอนนี้ อันนี้เราได้ได้แยก ขั้วของแมกนีตรอนออกแล้วนะครับอันนี้นะครับขั้วของแมกนีตรอนออกจากตัว terminal แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาวัดกันอีกทีนึงนะครับว่า อ่าเขา ยังลง ground ตรงจุดไหนกันแน่นะครับ มิเตอร์จะต้องไม่ขยับมานะครับมิเตอร์ต้องไม่ไม่ไม่มีการขยับใดๆนะครับ ถ้าขยับตรงไหนก็แสดงว่า ground ตรงนั้นนะครับ อันนี้ผม set zero ก่อนนะครับ อ่าเลือกเข็มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะวัด ตัว ขดลวดก่อนนะครับ วัดขาขดลวดว่า ground ไหมนะครับ ผมวัดทางนี้นะครับมองไม่เห็น ขดที่หนึ่งไม่ ground ครับ ขดที่สองก็ไม่ ground ครับแต่ว่าขดลวดของแมกนีตรอนไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ค ตัว terminal นะครับ ตอนนี้ terminal ก็ลอยอยู่นะครับเราก็วัดตรง terminal นะครับ อ่าครับตัวนี้ครับขั้วนี้ครับ ขั้วนี้ช็อตครับ อันนี้ไม่ช็อตครับคือช็อต ตรงตัวจุดต่อของแมกนีตรอนตัวนี้นะครับ นี่ครับวิธีการเช็คนะครับ ก็จบการตรวจเช็คแมกนีตรอน แค่นี้นะครับ พบสาเหตุที่ทำให้ไมโครเวฟไม่ร้อนแล้วนะครับเพราะว่าตัว terminal นี้ลง ground นะครับแต่ขดของแมกนีตรอนใช้ได้อยู่ครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวนี้อย่างเดียวได้ก่อนนะครับ เพราะมันไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนทั้งตัวนะครับ ก็จบแค่ตรงนี้ก่อนครับ